ครับผมคือ Dragonmar Gamer เรามาอยู่กับเกมโปเกมอนโอ้เร็วเกินผมลืมปรับอีอี กดผิด เอ่ออันไหนว่านี่ ผมเอาอันนี้สี่สี่คูณแล้วกัน ถ้าคนไหนบอกว่าเร็วเกินก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมรีบครับเดี๋ยวมันมันไม่ได้นี่ที่เก็บไอเทมนะครับมาตรงนี้ครับ พูดเร็วเลย ถ้าผมพูดเร็วก็ต้องขออภัยเหมือนกันครับ ถ้าอัดไม่ค่อยดีก็บอกครับผมจะได้แก้ไข เนี่ยผมอัพเวลมาแล้ว นี่แล้วเราก็มาแข่งกันตรงนี้ครับ ที่ถนนยี่สิบสองครับ ก่อนแรกเราต้องเจอกับพีเจียนนะครับ เดี๋ยวเราก็เดินทางไปที่ป่าครับ โอ้ยคันจมูก <laughs> นี่ครับ แต่ถ้าผมคิดไว้นะผมน่าจะใช้ Ember เนี่ยใช้ท่าดีสุด เพราะผมเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะใช้ Metal Clap แล้วจี๊ดเดียวหรือเท่ากันไม่รู้ ผมไม่รู้นะถ้าผมผมคิดว่าผมคิดว่า Ember ใช้ดีกว่า ถ้าถ้าอยากได้อะไรเพิ่มเติมก็บอกครับ บางทีอาจจะไปเล่นกับเกมกับคุณมอนเตลี่เกมเมอร์ครับ อันนี้ครับเราต้องคุยกับคุณลุงคนนี้กันครับเอ้ยคุณตาเนี่ย คุณปู่แหละสักอย่าง <laughs> อันนี้เขา เขาไอ้นี่จะจับโปเกมอนนะครับจับโปเกมอนให้ดู เนี่ยจับได้ละ แต่ แต่ทางแต่ทางโปเกมอนนี่เขาอาจจะผิดนิดนึงครับเพราะว่าก่อนเริ่มแรกเขาต้อง เขาต้องนี่นี่ครับแบบต้องให้ทำให้โปเกมอนเลือดน้อยนะครับถึงจะจับจับได้ง่ายขึ้น เนี่ยครับเดี๋ยวผมไปเอาของก่อนมันมีสองที่ครับ วันนี้อัดไม่ค่อยดีนะครับ นี่ครับ มีคนถามถามสงสัยว่าทำไมไม่อัดด้วย ไอ เอส ซี อาร์ หรือ เอส อาร์ ซี นี่แหละครับ Recorder เพราะว่าผมมันไม่รองรับนะครับ มันไม่รองรับเครื่องผมครับ โอ้ยผมเจอ pikachu เลยครับ save ก่อนครับ ครับ เอ้ยจับเลยดีกว่าไม่ต้อง save อะ จับเลย เอาจะ กดกดการ โถเอ้ยจับไม่ได้ กด กดกดกดเย่ได้แล้ว เพราะถ้าโจมตีนี่มันใจนี่ครับจะตายครับโอ้ลืมของ ไอไอพวกสัตว์อย่างเงี้ย อย่างพวก Caterpie ไอ Weedle อะไรเนี่ย noodle เนี่ย เส้นมะหมี่ <laughs> ไม่ใช่ละ <laughs> เนี่ยก่อนแรกเออ อันนี้ก็เมตาพดก็เอาไว้ดูเล่นนะ ถ้าอยากจับเอาไว้ดูเล่น ก่อนแรกเราต้องเจอไอ้นี่ เจอ ลิกครับ เจอลิก เขาจะมีวิดเดิลกับ เอออีกตัวหนึ่งชื่อ เอคาตาบี้อะไรเนี่ยครับ ผมผมใช้ pikachu ไอตัวเนี้ย อัพเวลไปด้วยครับ แต่ผมจะไม่แต่ผมจะไม่ถ่ายตอนอัพเวลของ pikachu นะครับ เพราะว่าผมต้องรีบครับ จริง ๆ ครับ หรือถ้าถ้าอยากได้อยากได้สูตรเดี๋ยวผมก็บอกครับ แต่ตอนนี้ยังไม่บอกครับ โอ้ผมคิดว่าไปตรงนี้ดีกว่าจะได้ไม่ต้องผ่านตรงนี้ ถ้าใครอยากสู้ก็สู้ตรงนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย ตรงข้างๆเนี่ยนั่นเนี่ย ตอนนึงครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวโปเกมอนอยู่นะครับ ผมเอา pikachu ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยครับ ไม่เอาดีกว่า ไม่ต้องเพิ่ม เออ อันนี้ไม่ต้องจับหรอก ไม่มีประโยชน์เลยต่อเราเลย นี่ครับ เจอกับ วิดเดอร์ ส่วนส่วนใหญ่ อ๋อ ผมลืมเอาของตรงนี้นะ เกือบลืมแล้วไง ที่ fail นี่ผมไม่เคยได้อัดตรงนี้ครับ เนี่ย ผมไม่ได้เก็บตรงนี้เลยครับ ผม fail มาสักประมาณ ห้าหกทีนะครับ เพราะมีคนมารบกวนนะครับ ก็ต้อง ถ้าถ้าคลิปช้าก็ต้องขออภัยนะครับ ผมไม่รู้จะทำยังไงดี นี่ครับ อัพเวล ใกล้อัพเวลแล้วครับ สิบสี่ เออ ไปตรงนี้ก่อน ล็อกล็อก <laughs> โอ้ ลืมเปลี่ยนตัว ขออภัยครับ <laughs> อ่ะ เหลือไว้ให้ตัวนึง โอเค ตายแล้ว โอเค โอ้ เจอ pikachu อีกแล้ว หนีหนี โอเค ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ เอ้ย อย่าเพิ่งครับ ก็อย่าลืมกด subscribe บวกไลค์นะครับ สวัสดีครับ